สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคนนะครับเราพบกันอีกครั้งแล้วนะครับสำหรับเรื่องของการดูลายมือง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องของคนที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยม ขุมทรัพย์นะฮะสัญลักษณ์ของความร่ำรวยบนลายมือและอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของรูปปลาตะเพียนที่อยู่บนเนินขุมทรัพย์เช่นกันนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะน่าติดตามขนาดไหนนะฮะก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมกันฝากกด Subscribe ไลค์แชร์ให้กันคนละหนึ่งครั้งนะฮะแล้วเราไปติดตามพร้อมๆกันครับผม ไปครับ เรามาดูกันที่สัญลักษณ์แรกเลยนี่นะครับจากภาพที่แสดงให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อันนี้นะฮะจะเป็นสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนกลางมือเลยนะฮะซึ่งสามเหลี่ยมของเขาเนี่ยนะฮะเกิดจากเส้นชีวิตนะฮะโดยที่มาบรรจบกับเส้นสมองนะครับโดยที่มี เส้นพุทธหรือเส้นสุขภาพเนี่ยนะครับวิ่งมาตัดทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมนะฮะดังภาพเลยนะครับเราจะอธิบายกันแบบช้าๆนะฮะเพื่อนๆดูนะครับนะดูอีกครั้งนะเส้นนี้นะครับเกิดมาจาก เส้นอายุนะครับ แล้วก็ ลากมาจดกับ เส้นสมองโดยมีเส้นสุขภาพหรือเส้นพุทธเนี่ย วิ่งเข้ามาตัดทำให้เกิดรูปสามเหลี่ยมนะฮะดังภาพนี้เลยนะครับผมสำหรับมือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีสามเหลี่ยมขุมทรัพย์เนี่ยอยู่กลางมือนะครับอย่างที่ภาพแสดงเนี้ยความหมายก็คือ สามเหลี่ยมขุมทรัพย์เนี่ยก็เปรียบเสมือนคลังเก็บสมบัติของเพื่อนๆนั่นเองนะฮะก็จะเป็นใครที่มีสัญลักษณ์รูปนี้จะเป็นคนที่มีเรื่องการวางแผนการใช้เงินอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับมีการเก็บเงินเก็บทองนะฮะหรือว่าทำธุรกิจต่อยอดเนี่ยจากเล็กๆ ไปสู่ใหญ่ๆนะฮะจะสำเร็จไปสู่ใหญ่ๆและเกิดความร่ำรวยเงินที่ได้นะฮะจากเล็กๆน้อยๆหลายๆทางเนี่ยก็จะมารวมกันเป็นก้อนใหญ่แล้วก็จะนำเงินก้อนนี้ไปต่อยอดทางธุรกิจต่อไปเรื่อยๆทำให้เงินเนี่ยมันออกดอกออกผลงอกเงยทำให้คุณเนี่ยจะเกิดเป็นคนที่ร่ำรวยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับคนที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมบนมือแบบนี้นะจะไม่มีวันใช้เงินแบบไร้สาระเลยนะฮะหรือว่าใช้เงินแบบฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อโดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับจะเป็นคนที่ คิดวางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบแล้วก็เป็นขั้นเป็นตอนนะฮะแต่ก็ไม่ใช่เรื่องของความตระหนี่ทีเหนียวนะตอนนี้ต้องแยกกันให้ออกนะครับ สำหรับคนที่มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนะฮะอีกรูปหนึ่งนะครับบนลายมือนะดังภาพนี้ที่ผมแสดงให้เห็นนะฮะ อันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับแต่จะเป็นเรื่องของ สามเหลี่ยมเพื่อนๆสังเกตนะเกิดจากเส้นสมองมา1เส้นนะครับมาตัดกับเส้นอายุนะโดยที่มีเส้นวาสนาเนี่ยมาตัดทำให้เกิดสามเหลี่ยมเกิดขึ้นนะสามเหลี่ยมชนิดนี้นะครับจะเกิดเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่กว่าแบบแรกนะแต่ถามว่าเป็นสัญลักษณ์มงคลเหมือนกันไหมเหมือนกันครับผมก็คือเรื่องของ จะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จนะสามเหลี่ยมนี้นะครับก็เปรียบเสมือนเป็นคลังเก็บทรัพย์สมบัติประจำตัวของเพื่อนๆนั่นเองนะฮะ เงินเนี่ยจะได้มาจากหลายๆทางหลายๆมุมนะแล้วก็จะมารวมเป็นก้อนใหญ่จากนั้นมันจะนำเงินก้อนนี้ไปต่อยอดทางธุรกิจทำให้ประสบความสำเร็จเพิ่มขึ้นมีเงินงอกเงยขึ้นนะฮะร่ำรวยขึ้นนั่นเองสำหรับหลายท่านนะฮะหลายคนนะนอกจากมีสามเหลี่ยมบนฝ่ามือนะอยู่บริเวณกลางมือแล้วเนี่ย ให้ทุกคนลองสังเกตดูเรื่องของเส้นวาสนา นะเส้นวาสนาเนี่ยก็คือเส้นที่พุ่งตรงนะฮะจากบริเวณด้านล่างของมือนะเพื่อนๆพุ่งไปยังบริเวณเนินเสาหรือบริเวณใต้โคนนิ้วกลางนั่นเอง ถ้าเส้นวาสนานะฮะไม่ขาดช่วงคม ชัดลึกนะฮะไม่มีเกาะไม่มีโซ่หรือไม่มีเส้นขาดช่วงใดๆเนี่ยเขาเรียกว่าลายมือเศรษฐีอย่างแท้จริงเลยนะยิ่งประกอบกับเส้นสามเหลี่ยมที่เรามีอยู่แล้วด้วยและเส้นวาสนาเนี่ยพุ่งไปอยู่บริเวณเนินเสาด้วยอันนี้นะยอดเยี่ยมเลยนะฮะเนินเสาเนี่ยเป็นเนินของความอดทน มุมานะความภาคเพียรพยายามหรือว่าอึดนั่นเองนะฮะอดทนอึดฝ่าฟันนะมันจะแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ร่ำรวยแบบง่ายดายอะนะฮะแต่ว่าต้องใช้ความเพียรความพยายามแต่สุดท้ายนะเพื่อนๆจะประสบความสำเร็จร่ำรวยได้นะครับเขาเรียกว่ารวยอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนั่นเองรวยแบบช้าๆจะประสบความสำเร็จเนี่ยอาจจะมีอายุประมาณ 35-36 ไปแล้วนะครับซึ่งก็ไม่ได้แก่เกินไปอยู่แล้วสำหรับคนที่อายุวัยขนาดนี้นะครับขอให้อดทนรอนิดนึงถ้าคุณมีเส้นนี้นะครับนอกจากสัญลักษณ์นะครับเส้นวาสนาที่พุ่งไปบริเวณเนินเสาที่ผมอธิบายไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะฮะลองสังเกตอีกสัญลักษณ์หนึ่งก็คือสัญลักษณ์รูปตัว V นะฮะเราเรียกกันว่า V Victory นั่นเอง ที่อยู่บริเวณเนินอาทิตย์ นะครับใครที่มีสัญลักษณ์ตัว V Victory อยู่บนเนินอาทิตย์นะ สวยๆเนี่ยนะครับเนินอาทิตย์เนี่ยคือเนินของความมีชื่อเสียง ความมีความโด่งดังเป็นที่ยอมรับกับสังคมโดยกว้างนะฮะหรือว่ามีเงินทองนั่นเองนะฮะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าเนินอาทิตย์เนี่ยอาทิตย์เนี่ยคือต้นกำเนิดของทุกสรรพสิ่ง นะครับยิ่งเพื่อนๆเนี่ยมีสามเหลี่ยมแล้วมี V Victory เนี่ยอยู่บนเนินอาทิตย์สวยๆด้วยเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ยอดเยี่ยมไม่แพ้แบบแรกเลยนะฮะ เรียกว่าจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จได้แบบไม่ยากนะหรือว่าลงทุนน้อย แต่ได้กำไรเยอะนั่นเองนะฮะสำหรับคนที่มี V Victory บนเนินอาทิตย์นะครับผมเป็นสัญลักษณ์มงคลอันหนึ่งเลยทีเดียวอีกสัญลักษณ์หนึ่งนะฮะสัญลักษณ์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ที่ผมจะให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนอกเหนือจากสามเหลี่ยมบนกลางมือแล้วนะฮะก็คือสัญลักษณ์รูปปลาตะเพียนซึ่งอยู่บนเนินเสานั่นเองนะ ปลาตะเพียนเนี่ยจะเป็นรูปแบบอย่างนี้ก็ได้นะฮะหรือว่าเป็นเส้นที่เกิดจากเส้นวาสนานะฮะมาเชื่อมต่อก็ได้นะครับจะเป็นปลาเล็กปลาใหญ่ได้หมดเลยแต่ใครที่มี รูปปลาตะเพียนเนี่ยอยู่บนเนินเสา ความหมายก็คือ รูปปลาเนี่ยนะฮะก็หมายความถึงความอุดมสมบูรณ์พูนสุขนะฮะความร่มเย็นเป็นสุขความสิริมงคลความร่ำรวยนะฮะสังเกตคนจีนเนี่ยจะยิ่งชอบปลาคาร์ฟเนี่ยเป็นปลามงคลของบ้านเลยจะมีรูปปลาคาร์ฟเนี่ย เยอะแยะไปเลยหมดเลยสำหรับบ้านของคนที่เชื่อเรื่องของฮวงจุ้ยนะฮะเช่นกันใครที่มีรูปปลาตะเพียนอยู่บนเนินเสา อันนี้ก็จะทำให้คุณเนี่ยประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในธุรกิจที่คุณทำเช่นเดียวกันเลยฮะแต่ว่าความร่ำรวยของคุณเนี่ยมันก็อยู่ที่ความอดทนพยายามคุณด้วยเพราะเนินเสาเนี่ยเป็นเรื่องของความอดทนภาคเพียรพยายาม อึด อดทนอึดบึกบึนนั่นเองนะฮะแต่อย่าเพิ่งท้อนะเรารวยแน่นอนแต่รวยแบบเป็นขั้นเป็นตอนไม่เร่งรีบนะครับผมก็อาจจะอายุที่ประมาณ 35-36 ไปแล้วเช่นกันนะก็ถือว่าไม่มากนะครับสำหรับคนที่มีรูปปลาตะเพียนอยู่บนเนินเสานะครับผม เป็นไงบ้างครับวันนี้สำหรับสัญลักษณ์มงคลบนฝ่ามือที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะหวังว่าคงจะถูกใจหลายๆท่านนะครับเราก็ลองไปเช็คดูว่าตัวเราเนี่ยมีหรือเปล่านะฮะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมต่อให้เรามีสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องทำมาหากินนะฮะอย่าไปนั่งกินนอนกินเนี่ยมันไม่มีวันร่ำรวยแน่ๆแหละนะแต่สำหรับใครที่มีสัญลักษณ์ที่ผมได้กล่าวไปเนี่ยถือว่าคุณเนี่ยเป็นต่อคนอื่น 2-3 ก้าวเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าคุณเนี่ย เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ในตัวนะครับเพียงแต่คุณเนี่ยไปหาช่องหาโอกาสในสิ่งที่คุณใช่ในสิ่งที่คุณชอบนะฮะและคุณไปทำให้มันเต็มที่เลยรับรองว่าคุณร่ำรวยแน่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะก็นำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆกันนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมไปแล้วสวัสดีครับ